มีพรุ่งนี้มีเตะบอลดารากับตื่น นั่งหรือนอน
วันนี้เราก็มาทาน ขนมจีน
ขนมจีนคุณย่าค่ะ
อร่อย
โอ้โหก็รอเลย อ่ะหนึ่งแยบ เราจะให้ทำยังไงทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้
คุณยายแม่ดูแลอยู่ครับ
เออ แฮ่ เดี๋ยวบอกครับว่าวันนี้มาใครเดี๋ยวบอก นะฮะ เดี๋ยวบอกว่ามากับใครนะฮะ กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ กินเลย กินไปแทน กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ ก็คุย